There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
Teza.
สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะ วันนี้อยู่ผม XZEEN TV นะครับผม ก็มีบางคนบอกมานะครับว่าอยากเห็นตั้งค่าผมว่าผมตั้งค่ายังไงนะฮะ ผมก็บอกเลยครับว่าตั้งค่าของผม ไม่ได้เก่งอะไร <laughs> ก็แบบเป็นแนวทางสำหรับใครอยากตั้งค่าตามเนาะ แต่ผมว่าตั้งค่าแบบผมจะไม่ค่อยมีคนเล่นได้นะฮะ ว่าผมตั้งค่าไม่เหมือนชาวบ้านนั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมก็จะให้ดูว่าผมตั้งค่ายังไงนะครับผม ผมก็เล่นได้นะส่วนตัวผม แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้แล้วเล่นได้ไหมครับผม ผมก็ตั้งค่าแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูทีละอันเลยเนาะ ว่า ผมตั้งค่ายังไงบ้างนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะฮะ มีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมา บอกอีกนะครับผม เพราะว่า ช่วงนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะฮะ เกี่ยวกับความลื่นก็ X86 ก็จัดการไปหมดแล้วนะฮะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็ มาใช้ X86 นะฮะ มันลื่นจริงๆนะครับ ผมก็แนะนำเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดตั้งค่าดูครับ ผมก็จะเล่นอยู่ พวก บิตกับแกน X แกน Y ผมจะเล่นอยู่ประมาณ 3 แบบนะ อันแรกผมจะเล่นที่ 5.25 นะครับ กับ 4.25 กับบิต 21002 นะฮะ บางทีผมก็จะเล่น 16450 นะฮะ แล้วแต่อารมณ์นะฮะ อันนี้ก็บางทีก็ 5 บางทีก็ 4 นะครับ แล้วแต่อารมณ์นะครับผม มันก็เล่นได้เหมือนกันครับผม แล้วแต่ผมจะอารมณ์ไหนนะครับผม บางทีผมรู้สึกแบบว่าบางครั้งผมไม่ค่อยติดหัวผมก็จะเล่นประมาณนี้ครับ เนี่ยประมาณนี้แหละครับทุกคน แล้วแต่คนถนัดเนาะ ผมก็จะมาเปิดตั้งค่านิดหน่อยนะฮะ มันก็ยิงได้นะทุกคน แต่ว่าทุกคนอาจจะเล่นไม่ได้ เพราะว่าผมเป็นคนเล่นแกน Y สูงนะฮะ คือผมขยับมือนิดเดียวทุกคน แทบไม่ขยับเลยอะเดี๋ยวไว้วันหลัง ผมถ่ายมือให้ดูได้ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่าผมเล่นยังไงเนาะ โอเค แล้วก็ บิตที่2ก็ผมก็จะเล่นประมาณนี้ครับ การตั้งค่าที่2ผมก็จะเล่นประมาณนี้ครับ การตั้งค่าที่3ผมก็จะเล่นอยู่ประมาณนี้ฮะ โอเค จบกับการตั้งค่านี้ไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะให้ดูการตั้งค่า BlueStacks ของผมนะฮะ อันนี้ผมก็จะตั้ง 4 บ้าง 5 บ้างนะทุกคน แล้วแต่ว่าบางทีผมรู้สึกกระตุกผมก็จะมาตั้ง 5 นะฮะ อันนี้ผมก็จะปิดไว้เนาะ เพราะว่าผมเป็นคนแบบไม่ค่อยซีเรียสกับ frame rate อยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าเพื่อนๆชอบมี frame rate ไง แต่ผมเป็นคนไม่ซีเรียสอยู่แล้ว แต่ผมแค่รู้ว่าทำไงให้ frame rate มันขึ้นนะฮะ โอเค ส่วน display ผมจะเล่นอยู่ที่ 2560 คูณ 1440 นะฮะ เพราะผมเคยเล่น 1920 คูณ 1080 แล้วผมรู้สึกว่าผมติดหัวยากนะครับ เพราะผมเป็นคนเล่นแกน Y สูง แกน X สูงนะฮะ แล้วก็อันนี้ผมจะเล่น 160 นะครับผมรู้สึกว่ามันเสถียร แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่ผมรู้สึกว่านี้มันเบามือดีนะฮะ รู้สึกมันไม่หนัก ตัวเวลาหันยิงอะไรเงี้ยมันไม่หนักฮะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ฮาร์ดแวร์ บางทีก็เปลี่ยนไปอันนี้ครับ ถ้าเกิดรู้สึกกระตุกนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ โปรไฟล์ผมก็จะเล่น ASUS ROG 2 นะฮะ เวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่ก็จะเป็นเวอร์ชันนี้นะฮะ BlueStacks 5 นะครับผม บางทีผมก็เล่น MSI บ้างอะไรเงี้ยครับ แล้วแต่อารมณ์นะฮะ การตั้งค่าผมก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ การตั้งค่าอื่นๆคือ เมาส์นะฮะ โอเค เมาส์ผมจะใช้เป็นViper นะฮะ Viper Razer เอ้ย Razer <laughs> ใช่ Razer ฮะ ยี่ห้อ ไว อะไรเดี๋ยวผมเข้าก่อนนะฮะ Razer Viper Ultimate นะฮะ โอเค ก็ผมจะใช้ DPI อยู่ที่ 1,500 นะครับทุกคน หลักๆผมจะเล่น 1,500 1,550 ไม่ก็ 1,600 ไปเลยฮะ ถ้ารู้สึกเมาส์จะช้านะฮะ แล้วแต่อารมณ์นะครับผม โอเค <laughs> แล้วแต่อารมณ์หมดเลยนะครับผมอะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ polling rate ผมเล่นอยู่ที่ 1,000 นะ แล้วก็คีย์บอร์ดผมจะเล่นเป็นCorsair นะฮะ K70 RGB TKL Champion Series นะฮะ ผมก็จะตั้งค่าของคีย์บอร์ดไม่มีอะไรครับ คีย์บอร์ดผมไม่ได้ตั้งอะไรมากมาย ผมตั้งแค่ polling rate ฮะ ไปที่ 8,000 นะฮะ โอเค ต่อไวเลยนะฮะ แล้วก็เมาส์ ผมจะเล่นอยู่ที่ นี่ครับ ตามนี้เลยฮะ speed เมาส์ผมจะเล่นอยู่ที่น่าจะสัก 10 นะ ครึ่งหนึ่งอะทุกคน โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะครับผม ไว้มี trick อะไรใหม่ๆ ผมจะมาแนะนำอีกนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่ลื่นเนาะผมก็ ไม่รู้จะบอกไงนะฮะ มันแล้วแต่สเปคคอมแต่ละคนด้วยแล้วกันนะครับผม บางทีเราตั้งค่าไม่เหมาะเราก็ตั้งค่าให้เหมาะกับตัวเองนะฮะ เดี๋ยววันหลังผมจะมาบอกการตั้งค่า NVIDIA สำหรับคอมแบบว่าเขาเรียกไง คอมแบบไม่ไหวจริงๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับผม เพราะว่า ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปด้วยแล้วกันนะครับผมกับ FREE Fire X86 นะฮะ ใครชอบก็ขอให้เล่นให้สนุกนะครับ ลื่นๆไปนะทุกคน โอเค บ๊ายบาย วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรละ มาเปิดให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะฮะ
Teza.